สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้ว วันนี้น้องกิ่งมีรถกระบะมารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคย มาพร้อมกับโปรโมชั่นส่วนลดเพียบเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่และชื่นชอบในตัว Rocco นะคะ ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลย ก่อนจะไปรับชมตัวรถนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถสวยๆ จากทาง กิ่งรีวิวให้ดูนะคะอ่ะอย่างที่แจ้งไปนะคะ รถกระบะคันนี้มีฉายาว่า ตัว Rocco หน้าหล่อนั่นเองนะคะ เป็นตัว 4 ประตูยกสูงรุ่น 2.4G ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ เกียร์ manual ปี 19.20 สีดำแท้โรงงาน ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ คันนี้ใช้งานแค่ 57,000 กิโลเท่านั้นเอง ราคา 789,000 บาท แต่นะคะมีแต่ด้วยใครอยากได้ส่วนลด รับชมไปพร้อมๆกันจนจบคลิปนะคะ รถคันนี้ผ่านการตรวจสอบตัวรถและก็เช็ครายละเอียดมาให้เรียบร้อยนะคะ จากทีมงานคุณภาพรถคันนี้ confirm ได้เลยว่าเป็นรถ 5 ดาวเลยนะคะ เป็นรถเกรด A ที่ผ่านการตรวจสอบมาแล้วมากกว่า 274 จุดนะคะอ่ะสามารถเช็คได้เลย ใครที่มีแผนจะใช้รถนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เบอร์ 0820726152 รับประกันได้เลยว่าได้รถสวยถูกใจนะคะ และเป็นรถเกรด A ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักไม่มีจมน้ำ ดูรายละเอียดรถได้เลยนะคะ ไฟแท้ไฟเดิม ไฟหน้าหล่อ ไฟตัวท็อป ไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight พร้อมชุดไฟเลี้ยวให้ด้วยเลยนะคะ ไฟตัดหมอกมีให้เช่นเดียวกัน รถไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยจำทะเบียนไว้ได้เลยนะคะ รถคันนี้ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพของเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ เข้ามารับชมตัวรถจริงมาลองขับมา test drive กันได้ หรือถ้าใครไม่สะดวกเข้ามานะคะ สามารถ แจ้งหรือโทรเข้ามาสอบถามหากิ่งได้เลยนะ เดี๋ยวกิ่งส่งรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้าไปให้นะคะ อ่ะรายละเอียดซุ้มล้อโช้คเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยตัดเชื่อมตัดต่อใดๆด้านข้างรถนะ สมบูรณ์สวยงามทุกอย่างนะคะ สมบูรณ์ไม่มีรอยบุบรอยชน กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวมาให้พร้อมเลยเป็นระบบออโต้ คิ้วกันสาดทุกอย่างใส่มาครบหมดนะคะ เบ้ากันรอยด้านนอกเนี่ยจะเป็นแบบ Kevlar นะคะ Roll bar ติดมาเรียบร้อยพร้อมสติกเกอร์ Rocco นะคะ ใครที่สนใจนะคะ เหมือนเคย ทางเพชรยนต์ของเราเป็น top grade dealer ซึ่งมีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 สถาบัน และที่สำคัญสามารถจัดยอดฟรีดาวน์รถราคา 700,000 กว่าบาทนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยยังได้ ประวัติดีรับดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยเลย กล้องมองหลังนะคะ กล้องถอยก็ใช้งานได้ตามปกติ กันชนท้ายมีมาครบนะคะ แม็กไลเนอร์สวยสมบูรณ์นะคะ ไม่ผ่านการใช้งานหนักอย่างแน่นอนคันนี้ดูสภาพรถได้ รถทุกคันที่เรานำเข้ามานะคะ สามารถตรวจเช็คตรวจสอบประวัติได้เลย ประวัติดีมือเดียวนะคะ กระจกไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ กระจกบานแท้บานเดิม เดี๋ยวพาชมต่อที่ภายในตัวรถนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวเบาะเนี่ยเขาจะเป็นระบบปรับออโต้นะคะ ปรับไฟฟ้าเนาะ นี่เลย เบาะหนังสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ใครอยากได้หรือใครที่สนใจนะคะ ทุกอาชีพเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ ขอเพียงแค่รายได้ 2 เท่าของค่างวด และมีเอกสารอ้างอิงในเรื่องของรายได้ เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ ไม่ต้องเดินทางมาให้เมื่อย หรือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ ระบบแอร์ออโต้นะ พร้อมกับ อ๋อ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขอโทษทีนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเนาะ ปุ่ม Engine Start มีมาครบเป็นรุ่นตัวท็อปเลย นะ ฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้จริงนะคะ ตามซอกตามเหลี่ยมนะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยคุณผู้ชมค่ะ รถสวยรถเดิม รับประกันได้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักไม่มีจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ เล่มไม่ชำรุดสูญหายเราการันตีได้เลย จากชื่อเสียงบริษัทเปิดทำการมา 20 กว่าปีนะคะ ไว้ใจได้เลย บริษัทของเราจดเป็นในนามบริษัทถูกต้องทุกอย่างนะคะ อ่ะ นี่แอร์หลังมีมาครบ 2 จุดนะคะ เบาะสมบูรณ์สวยงามไม่มีรอยแตก หรือว่ารอยชำรุดเสียหายใด ๆ ตามซอกตามเหลี่ยมประตูนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับประตูไม่มีเปลี่ยนนะคะ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยนะคะ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามเบอร์ 0820726152 รับประกันว่าได้รถสวยถูกใจนะคะ ไม่เสียชื่อหรือว่าไม่เสียเงินเปล่าอย่างแน่นอน บริการขับฟรี 90 วันยังมีให้อยู่นะคะอ่ะเหมือนที่กิ่งแจ้งไปนะว่ารถคันนี้น้องกิ่งมีโปรโมชั่นมาให้ ราคาตั้งขายของเราอยู่ที่ 789,000 บาท แต่ถ้าใครโทรเข้ามาหาน้องกิ่งในคลิปนี้นะคะ เบอร์ 0820726152 หรือจะแอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้เช่นเดียวกัน รับส่วนลดไปเลยค่ะ พิเศษมากๆนะคะ ในราคาตั้งขาย 749,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 749,000 บาท ได้ส่วนลดไปเลย 40,000 บาทนะคะ นอกนั้นยังไม่พอมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยค่ะ ดูแลลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงอีก 1 ปี และให้ค่าน้ำมันอีกด้วยนะคะ มูลค่า 1,500 บาท น้องกิ่งแจกจริง โทรเข้ามาหาน้องกิ่ง ดูคลิปนี้ดูร็อกโคคันนี้นะคะ รับไปเลยส่วนลดทุกอย่างที่น้องกิ่งแจ้งไปนะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ